พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับกลตั้งก่อสกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่ SCL มอเตอร์พาร์ท จำกัดมหาชน เราเป็นผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์รายใหญ่ แล้วก็เป็นรายเดียวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราจัดจำหน่ายสินค้ากว่า แสนเจ็ดหมื่น รายการ สินค้ากว่า ห้าสิบ แบรนด์ มีประสบการณ์ หกสิบ ปีในตลาดนะครับ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องตลาดอะไหล่รถยนต์ใน คิว หนึ่ง ที่ผ่านมานะครับ ยอดขายเราโต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กำไรสุทธิ year on year โต แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราคาดการณ์ว่าทั้งปีปีนี้ยอดขายจะโตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักๆ เพราะว่าปีนี้เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมรถยนต์ เปลี่ยนจากรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในเป็นรถไฟฟ้า แต่จริงๆ ตอนนี้รถที่มาแรงที่สุดคือ Plug-in Hybrid แต่ปัญหาหลักที่เจอคือ Finance ไม่ผ่านทำให้ยอดขายรถยนต์ในช่วง quarter แรกเนี่ยลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นผลดีกับธุรกิจของเรา รถจะต้องมีการบำรุงรักษาเพิ่มมากขึ้น ไม่นับรวมกับที่เราเริ่มไปทำรถไฟฟ้านะฮะ ซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยจะมีตัวเลขเข้ามาเริ่มใน quarter สี่ ส่วนใน quarter หน้าเนี่ยนอกจากยอดขายอะไหล่ที่เติบโตขึ้นมาอย่างดีแล้วเนี่ยยังจะมีในเรื่องของเครื่องเรือที่จะเข้ามาเสริมรายได้ให้กับบริษัท คิดว่าโดยภาพรวมทั้งปีปีนี้จะเป็นปีที่สดใสทำ new high ทั้งในแง่ของยอดขายและกำไรครับผมแผนธุรกิจเราตอนนี้นะสิ่งที่เราทำก็คือในแง่ของการขยายสินค้าเพิ่ม เอส เค ยู เข้ามา แล้วก็จะมีสินค้าในแบรนด์ใหม่ๆอีก สองสาม แบรนด์ที่จะเข้ามาในสอง quarter นี้ ในขณะที่ลูกค้าเนี่ยในช่วงหนึ่ง quarter เศษๆที่ผ่านมาเราเพิ่มมาประมาณ ห้าสิบ ราย มีแผนที่จะเพิ่มอีกประมาณ ร้อย รายในอีกสอง quarter ข้างหน้า ในส่วนของการตั้งศูนย์บริการรถไฟฟ้าเนี่ยเรากำลังรอตัวเลข quarter สี่มา แล้วก็จะทำอีกทีใน quarter สี่หรือหรือต้นปีหน้าอีกที ในแง่ของศูนย์รถไฟฟ้าเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าเราน่าจะเริ่มทำประมาณ quarter สี่นะฮะน่าจะได้ใช้งานจริงๆประมาณ quarter สาม quarter สอง quarter สามปีหน้า อย่างที่บอกว่าปีนี้จะเป็นปีที่เรา all time high ทั้งในเรื่องของยอดขาย แล้วก็กำไรด้วย ใน quarter แรกเราโตมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ quarter สองเนี่ยคาดว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ในอีกสอง quarter สุดท้ายก็น่าจะประมาณตัวเลขประมาณนี้ ทั้งปีน่าจะโตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักๆ ก็เพราะว่ารถยนต์ใหม่ขายไม่ได้ คนต้องดูแลรักษารถเก่า ก็ทำให้demand ในเรื่องของอะไหล่รถยนต์เพิ่มขึ้นเป็นอัตราส่วนอย่างมากครับในเรื่องของแผนการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราเป็นบริษัทที่จำหน่ายอะไหล่รถยนต์มากว่า หกสิบ ปี มีประสบการณ์ทางด้านนี้อย่างเป็นเป็นของแท้เลยที่เขาบอกกันเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมายอดขายเราเจริญเติบโตขึ้นมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นในช่วงสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ที่ ดีมานด์อะไหล่รถยนต์เพิ่มมากขึ้นเนี่ยถือเป็นโอกาสที่เราจะสร้างการเจริญเติบโตที่เพิ่มได้อย่างยั่งยืนนโยบายปันผลของเราที่ผ่านมานะครับแล้วก็ที่กำหนดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะสิบปีที่ผ่านมาเราทำอย่างนั้นตลอดนะฮะปีหน้าก็คาดว่าจะเป็นอย่างนี้ครับปีที่ผ่านมาปันประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผมขอบคุณมากครับ
สารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ